คุณผิงนี่ก็ มีอาการที่ดูเหมือนเจ็บไข้ได้ป่วย ปวดเมื่อยนี่ครับเป็นระยะเวลา หลายวันนานตั้งแต่ช่วงของ ตุลาคมวันที่ 5 ตุลาคม แล้วก็ ไปตรวจ ที่โรงพยาบาล 28 ตุลาคมและที่ 6 ถึง 11 พฤศจิกายนและวันที่ 22 พฤศจิกายน เข้าออกโรงพยาบาลหลายครั้งเหตุ ที่ทำให้ถกเถียงกันมาเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยเป็นข้อมูลเรื่องของข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจเอ็กซเรย์ แล้วการอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์ ในครั้งแรก แล้วต่อมา ก็ไปทำ MRI ใน MRI ก็เป็นภาพที่ชัดเจนออกมาแล้วว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการนวด ผมก็เลยอยากจะให้ เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับและในส่วนของการดำเนินการในขณะนี้เขาก็ต้องไปรวบรวมข้อมูลทั้งหมดวันที่ 6 ถึง 11 พฤศจิกายน เข้ารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลอุดรธานีได้แอดมิดแผนกกระดูกและข้อ โดยแพทย์ตรวจว่าแขนขาอ่อนแรงตรวจ MRI เพิ่ม พบว่าไม่มีกระดูกคอหัก หรือเคลื่อนตรวจโดยเจาะน้ำไขสันหลัง สรุปวินิจฉัยโรคเป็นโรคไขสันหลังอักเสบ Transverse Myelitis ซึ่งได้ให้ยารักษาหลังจากนั้นมีอาการเริ่มดีขึ้น จึงกลับไปพักที่บ้านแต่หลังจากนั้น1 สัปดาห์ยังมีอาการเกร็ง กระตุกตามร่างกายแต่ว่าคุณผิงเนี่ยก็ได้ มีอาการ ปวดบ่าคอไหล่ตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคม 5 ตุลาแล้วก็วันที่ 28 ตุลาก็ไปโรงพยาบาล อุดรธานีนะครับแล้วก็ในช่วงของ 22 พฤศจิกายนก็อาการเกร็งอ่อนแรงมากขึ้นเข้า ICU โรงพยาบาลอุดรธานีมีอาการช็อกจาก ติดเชื้อในกระแสเลือดและเสียชีวิตเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมเป็นเหตุการณ์ทั้งหมด และส่วนรายละเอียดหรือสรุปท้ายที่สุดก็อยากให้ฟังผู้รู้ การวินิจฉัยหรือชันสูตร ต่อไปครับ
ท่านค่ะอยากให้ท่านช่วยแบบ สร้างความมั่นใจนิดนึงอะค่ะเพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังจะหนุนในเรื่องของนโยบายแพทย์แผนไทยอยู่อะค่ะ
ก็ต้องมั่นใจก็ MRI นะครับเพราะว่าโดยปกติ เดิมทีเดียว ก็ยังไม่มีใครพูดเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ภาพที่เห็นต่างๆเหล่านั้นน่ะแต่ว่าเมื่อมี MRI ก็ต้องยอมรับว่า เราก็ใช้เทคโนโลยี ทันสมัยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ทางการแพทย์ชั้นสูงที่ใช้ตรงนี้แล้วเนี่ยเป็น ระดับที่ ทุติยภูมิตติยภูมิแล้วนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจในเรื่องของแผนไทยหรือนวดแผน แพทย์ทางเลือกนะครับ ก็เป็นการทำงานของพวกเราในขณะนี้ก็กำลังเพิ่มศักยภาพ ในทุกๆด้านนะครับกำลังทำเกี่ยวกับเรื่องของ แนวทางการปฏิบัติหรือการ เพิ่มชั้นหรือการตรวจคุณภาพอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็กำลังจะทำให้มันสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่เพิ่งจะทำวันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นเราทำตั้งแต่วันที่ผมเข้ามารับตำแหน่งใหม่แล้วนะครับผมสั่งให้ดำเนินการแต่มันก็ ดำเนินการมาได้มากกว่าค่อนแล้วก็ต้องดำเนินการต่อไปให้เรียบร้อยให้สมบูรณ์นะครับไม่ใช่ว่าพอเกิดเรื่องนี้ปุ๊บมาทำไม่ใช่ทำนะต้องทำให้สมบูรณ์ทำให้เป็นที่ยอมรับทั่วไปแต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นไปตามที่ผมได้แถลงข้อเท็จจริงให้ฟังครับ